โอ้ทู
เปรียบดังโลกหยุดหมุน นาฬิกาหยุดเดิน เมื่อประสบนิกรชาวไทย ได้รับทราบประกาศสำนักพระราชวัง ถึงการสิ้นพ่อหลวงของแผ่นดิน ณ วินาทีนั้น หัวใจไทยทุกดวงเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ น้ำตาแห่งความอาลัยไหลนองแผ่นดิน นับเป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศชาติและประชาชน ภาพที่พระสงฆ์นิกร ได้เห็นพระองค์โบกพระหัตถ์ให้ไพร่ฟ้าประชาชนชาวไทย ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ภาพพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานหนักในชีวิตสมถะ และใกล้ชิดราษฎร ภาพพ่อหลวงของปวงประชาราษฎร์ ผู้ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม ผู้ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเทพระสติปัญญาและตรากตรำพระวรกายอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อค้นคว้าหาแนวทางการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนชาวไทย ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้ลอยมาอยู่ในภวังค์ และยากที่จะกลั้นน้ำตาแห่งความอาลัย อย่างหาที่สุดไว้ได้ แม้จนกระทั่งวินาทีนี้ ตลอดระยะเวลายาวนาน พระองค์ท่านได้ทรงงานอย่างหนัก เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี กินดี มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง มีการศึกษา มีอาชีพมั่นคง และดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี นับเป็นการวางรากฐานการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ให้ปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง พระองค์ท่านทรงเป็นพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย แม้ประชาชนทั้งหลายจะมาจากทั่วสารทิศ แต่คนไทยต่างก็สอน โดยประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นฐานแห่งการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำพ่อสอนคือของขวัญแห่งชีวิต ที่ลูกของพ่อต้องน้อมนำมาใช้เป็นแนวทางปฏิบัติ จนประสบความสำเร็จไม่ว่ายากดีมีจน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกรตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือประสบนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ในด้านต่างๆอย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประสบนิกรตลอดมา เพื่อเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ และปฏิบัติตามหลักทรงงาน ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข และเพื่อเป็นการบรรเทาความโศกเศร้าของพี่น้องประชาชนในคราวเดียวกัน ข้าพเจ้าและประสบนิกรทุกหมู่เหล่า จะยึดมั่นปฏิบัติตามหลักการทรงงานของพระองค์ท่าน เพื่อทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข โดยจะเน้นย้ำให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องในประชาชนในทุกพื้นที่ ด้วยความมุ่งมั่นบากบั่น โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาที่เรื้อรังมาอย่างยาวนาน เช่นปัญหาสิ่งสาธารณประโยชน์ที่ขาดแคลน ชำรุดเสียหาย ปัญหาที่เกิดจากภัยพิบัติ ปัญหาความเดือดร้อนทุกข์ยากที่เกิดกับบุคคลและครอบครัวที่มีฐานะยากจนหรือด้อยโอกาสทางสังคม คนชรา เด็กกำพร้า หรือผู้ที่เจ็บป่วยเรื้อรังเป็นต้น โดยจะบูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนโดยเร็วที่สุดอย่างเต็มกำลังความสามารถและสติปัญญา ด้วยความสุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรม ด้วยความสามัคคีปรองดอง โดยยึดหลักเอาประโยชน์ยั่งยืนยิ่งใหญ่คือความมั่นคงผาสุก ของบ้านเมืองเป็นเป้าหมายสูงสุด ด้วยอานุภาพแห่งพระราชกุศลผลบุญ ด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดีทั้งปวงที่พระองค์ทรงปฏิบัติ และด้วยอานุภาพแห่งผลบุญที่พสกนิกรทั่วประเทศ บำเพ็ญถวายเป็นพระราชกุศล ขอให้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยในสัมปรายภพชั่วนิรันดร์เทิน ปวงข้าพเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพเจ้านายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจและประสบนิกรชาวอำเภอนางรอง
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่รวนหมายรักสมาคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ทะเลิงประเทศไทยทวีวิชัยชโย
ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธี ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะประจำณรูปอักษรตรงรูปหัวใจหมายเลข9นะครับ
นั่งเบิ่งเทียนชัยที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นหยังนะจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่ฮู้น้ำตาเพลอมาตอนไหน สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักษามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักษามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน รักษา มัคคี
ประสบนิกร ชาวนางรองทุกท่าน ภาพของพ่อหลวง ที่ทรงงานอย่างมิเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ตลอด 70 ปีที่ผ่านมา เพื่อความผาสุกของปวงประชา แววพระเนตรแห่งความเมตตา รับรู้ ถึงความทุกข์ยากของประชาชน สองพระหัตถ์ของพ่อ เอื้อมมาสัมผัสรับรู้ ขจัดปัดเป่าให้เราทุกคน ได้มีความสุข ร่มเย็น คำสอนของพ่อก้องอยู่ในสำนึกของประสบนิกร ทุกหมู่เหล่า แววพระสุรเสียง ยังอยู่ข้างกายเราทุกคน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการสงบนิ่งเป็นเวลา 89 วินาที ปวงข้าพระพุทธเจ้าน้อมศิรการแทบฝ่าพระบาท
แผ่นดินแผ่นฟ้ามืด ดับตะวัน ปางพระเสด็จดับขัน นิราศแล้ว สามโลกวิโศกกันแสงโศก โอ้พระทูลกระหม่อมแก้ว ยะเยียบน้ำตาหนาว หนาวเหน็บตระหนกพระธรณี ปัทภีสะทกหาว โอ้ว่าประชาอุระระราว พระเสด็จณแดนใด น้ำตา ดอกไม้ร่วง พิลาบร่ำ ระงมไพร ปานใจจะขาดใจ จะขาดแล้วอยู่ร้อนร้อน โอ้ว่า พระทูลกระหม่อมแก้ว นิราศแล้วจากแท่น บรรจถร ร่มฟ้าประชาชาติ ราษฎร มหิธรธรรมรงพระทศธรรม พลังแห่งแผ่นดิน เสด็จแล้ว พญาโศกโศกแวว วิเวกย่ำ ฝาจะมืดดินจะหม่น กลระกำ ยะเยียบย้ำรำร้าว หนาวน้ำตา
วรพุทธเจ้า เอามโนรศิรกา นพพระภูมิบาลบุญญาติเร เอกบรมจักรี พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล คุณพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริง ดัง หวังวรหฤทัย บุตรจะถวายชัย ชัยโย